โอเค เอา
ป๊าด พ่อใหญ่ต้อมจะจับปลา โอ้
จับได้วิธีใดก็ครูบา มันโดดเข้ามาหามือเลยบ่
แม่น
ปาติโท ป๊าด สูตรพ่อใหญ่ต้อมนี่ต้องบอกวิธีเด้อ ป๊าด ตัวละ 3 โลพุ้นนะ ใหญ่ต้อมเจ้ายกขึ้น พวน ฝีมือพ่อใหญ่ต้อมสัดๆ เลย ป๊าด ล้วนๆ
250 หาร 4 มันได้เท่าใด
ฝีมือใหญ่ต้อมล้วนๆ เลย ป๊าด ติโท เบิ่งคนจับปลาค่อเด้อ ไทยพี่น้องเอ้ย
เสียหัก
เฮียส่งกำลังนี่ เตรียมตัว มดแดงอยู่ไสล่ะเฮ้อ
เอาถุงเขียวอยู่ไสวะ
เฮาได้ปลาป่นแล้วเฮา
ก็ 62 บาทล่ะ เพราะว่างานไร่หนึ่งมัน 250 บ่ บัดนี้มันหาร 4 ไร่หนึ่งมันมีสี่งานนั่นล่ะ หารเอาครับ มีเท่าใดก็ส่ำนั้น
เอาถุงเขียวไหม
ถุงเขียว
สมมุติสามงานก็
เออ ถุงเขียวอยู่ไสอ้าย
หารสาม
นี่ต้อมเอาอันนี้ได้บ่ มัน
บ่ได้ดอก
ฮะ มันตายบ่
ไฮ่นาเราน่ะ 3 ไร่หนึ่งงาน
ถุงเขียวไปใส่ ไปใส่
เออ
ถือมานำอยู่
ถุงเขียวพู้นแหมของผู้ใด ยามถุงยามผู้ใด
ยามเล่ๆ พุ่น
บันทึกวิดีโออยู่บ่เดี๋ยวนี้ ตั้งใจถ่ายนี่ เป็นคลิปออกมาดีๆ เลย
สามงาน 3 ไร่ 3 ไร่งานหนึ่งมันบ่
ครับผม 3 ไร่หนึ่งงาน
มันเป็น 750 บวก 62 มันบ่
แม่น
มันห่าง
812 บาท
กับไถหม่องปลูกบักถั่วดิน 1,000
ทางหน้าพุ่นละตากินเลย หัวน้ำหวานพุ่น
1,800
ลุยเลยตา นั่นละ นี่หอดของหวาน
พุ่นนะ มื้อนี้ตาก็มาซอย มาซอยหาปลาเด้อจ้า ตาเป็นคนใจดี ตาใส่เสื้อบิ๊กซี <laughs> ตา ให้ตากิน
ใส่ด่างขึ้นไปฮอดไสแล้วครูบาว่าหั่น
มันว่าแหอยู่นั่น
โอ้ย ว่ามันใส่ด่าง
อันนี้ถึงแหบ่นี่
เป็นคลิป อันนี้ก็กำลังสิก้อยเด้อจ้า อย่าเอานิ้วเจ้าของเด้อ
ถุงเขียวเราไปใส่วะ
ถุงเขียวอยู่นำเขา อยู่นำเขา พุ่น อยู่ในเรือพุ่น
เจ้าก็ถือ <laughs> จับไปเลย อย่าให้มันหลุด
พวก
ถังยัง
ใส่ในถังนี่เลย
ถังใส่ของเขาสิ
ถังใส่ของเขามา เอามาไว้ถ้าใส่ปลาล่ะ มันบอก
ป๊าด ฝีมือพ่อใหญ่ต้อมล้วนๆ ทีนี้
คุณถ่ายเบิ่งปิ้งปลานำในฟัง
โอเค
ปิ้งปลา
ใส่น้ำบ่ เอาน้ำมาใส่ นั่นเอาขวดมันไปให้ในเตา
ป๊าด ปิ้งปลากระตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ โอ้ย ไทยพี่น้องเอ้ย
เป็น 1,812
อ้าว พลังงานต่ำเพคะ
บอกแล้วเอามา 1,900 โลด